แตกมาจั่งซี้แล้วก็มัด
มาเบิ่ง สวนทุเรียนครับนี่3 ปี 3 ปีได้ไงอยู่เด้ครับนี่พี่น้องเบิ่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 งหุ่น3 ปีนี่3 ปีอันนี้ โอ้โหเป็น4 เมตรเดี๋ยวต้นนี้เจ้า ต้นนี้3-4 เมตร4 เมตรนี่ได้อยู่นี่ครับ ต้นนี้
รุ่นเดียวกัน
นี่ครับปลูกพร้อมกันนี่อันนี้บ่งามนี่ มันก็มีต้นงามต้นบ่งาม
แต่ว่าเงา
อันนี้สมบูรณ์ครับนี่
มันใหญ่อยู่แต่ว่า
3 ปี3 ปี เอาพระพี่พระน้องเขาเบิ่งดูพี่เจ้านี่นี่นี่ มันย้ายไปดูนี่เจ้านี่เบิ่งดูนี่อันนี้งามอยู่นี่ต้นนี่แต่ว่าต้องเอาไอ้ ยังก็สาธิตดูเอาขวดน้ำเนาะ
ขวดน้ำมามัด
ขวดน้ำมามัดกิ่งมันให้มันกิ่งมัน
ให้มันแตกออกสิ
ให้กิ่งมันย่อยย่อยลงบ่ให้มันสั้นขึ้นให้มันแตกออกข้าง
เพราะมันได้ที่แล้วค่อยเอาออกห้อย
พอมันได้ที่ บ่ให้มันตั้งขึ้นไปตามต้นนะครับให้มันเอียง ให้มันเอียง ให้มันเอียงให้มันเอียงลงทั้งลุมนะครับ
ให้มันออกทีไหม
มันออก
ออกข้างออก แต่ทีนี้มันสั้นขึ้นเห็นบ่นี่
สั้นขึ้นมันบ่เป็นหน่วยหน่วยบ่งามหน่วยบ่ดีต้องให้มัน
เพราะมันสิเลี้ยงออกมาสิ
เรียงงามเรียงออกมา ปลูกพร้อมกันอันนี้ก็บ่งามปานใดครับนี่แต่ว่าปลูกพร้อมกันหมู่นี่ใหญ่งามเลย3 เมตรสูง3 เมตรปีหน้าก็เป็นหน่วยแล้วนี่
โน่นตัวนี้ ตัวโน่นอันนี้มันลงไหมอันนี้มันแซมไหม
นี่ อันนี้ลงใหม่
บางตัวมันจะตายมันแซมไหม
ปลูกกล้วยซับไว้
มันเหงามันขึ้นอยู่แต่ว่ากิ่งบ่ออก
อันนี้ก็ สิขึ้นอยู่สมบูรณ์อยู่นี่ครับนี่แค่มาลงใหม่เห็นบ่ อันนี้ลงใหม่นี่
โน่นลงไหม
นี่ลงใหม่อันนี้ลงใหม่ ลงบางใดนะครับตั้งปีบ่ถึงปีนี่ ปลูกกล้วยซับไว้ให้มัน
นี่ก็มาแซมใหม่
ให้มันมีห่มจักหน่อยนี่ ตอนนี้ก็สมบูรณ์ดีครับนี่ โอ้ยงามครับ
ต้นงามเลย
ต้นนี้ก็งาม
มันก็เท่าไหร่เนี่ย แต่กิ่งมันบ่ออกตัดหน่อยแซมใหม่
นี่ปลูกคู่ด้วยนี่ ตัวนี้ก็งามสมบูรณ์อยู่นี่
คู่ ทดสอบไง จริงๆมันต้องคู่3ต้นเลย คู่
นี่เบิ่งสมโอบัดนี้ อันนี้ก็สมโอครับ สมโอ มันเป็นแถวพุ่นล่ะนี่ปลูก
อันนี้นะพันธุ์ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม แล้วก็ขาวแตงกวาทั้งพุ่นบ่
เขาใหญ่เขาเต็ม
ขาวแตงกวา
นู่น
ครับอันนี้เป็นหน่วยอยู่เด้นี่ปลูกปีกายนี่
นี่ต้นนี้
เป็นหน่วยอุดปูดอิดปีดอยู่ที่ท้ายไว้เบิ่ง
อันนี้ขาวใหญ่ขาวใหญ่
อันนี้ขาวใหญ่ดิ มันเป็นขาวแตงกวาดิ
ขาวใหญ่นี่เราเรียกขาวใหญ่ นี่พันธุ์ขาวใหญ่
นี่ขาวใหญ่ครับนี่ ต้นนี้ขาวใหญ่ ปลูกต้นกล้วยไว้ให้มันเป็นห่มครับ เพราะมันใหญ่เต็มที่แล้วก็ตัดกล้วยออกครับ กล้วยก็เคี้ยงามงาม ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่
แม่มัน
เกี้ยกล้วย
เอาเก็บเอามะนาวนี่
นี่ที่ถุงไหม
ไหน
นี่ดิ
นี่มันเลี้ยงหมดแล้วนี่มะนาว
บ่อปลาครับ เก็บผักนาวกัน เก็บใส่ถุง แก้หนาวไป <laughs> ยินบ่แก้หนาวบ่
แก้หนาวแก้หนาว
แก้หนาวแล้วดิ พันธุ์หยังแบบหมักนาวนี่
มะนาว
พันธุ์แป้นบ่ แป้นเด้นี่ น้ำมันหลายได้แป้น นี่ โอ้ย แดงๆ ครับ แดงเบิดนี่ครับ ดกคัก
หล่นถิ่มเบิด
เก็บไปฝากพี่น้องก็ FC ทางชลบุรี นี่ปลูกขายเลยครับ ปลูกกินนะครับนี่ ปลูกฝากพี่ฝากน้อง ยามพี่น้องมายามซั่นเด้ พี่น้องมาหาซั่นเด้ ไม่ได้ไปใส่ป่นใส่แจ่ว ลาบหมูลาบงัวไปซั่นแหล้ว
กิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงครับ มีทุกอย่างครับนี่ ผลไม้รากไม้ หน่อไม้ ส้มโอ ทุเรียน หมากนาว หมากมี่ หมากมี่ หมากขนุนดิ
หมากขนุน หมากขนุน
หมากมี่ หมากขนุน หมากมะยมชีด ปลูกไว้อยู่สวน หมากลองกอง หมากไฟ หมาก
ละมุด
หมากละมุด แล้วก็หมากอัน อิหยังก็ล่ะ นี่สีน้ำตาลไหม มังคุด
มังคุด เออ
เออ มังคุด
น้ำตาลได้มังคุด
มะยมชิดเนาะ
มะยมชิด
โอ้ น้ำปักมือเราบัดนี้ โอ้ เลียดเลย
น้ำ
น้ำ หมากนาว โอ้ น้ำไหลขนาดนี้
บางนี่จริง มันบางอยู่
เก็บไป เอา พอแล้ว ไปเอาส้มโอบัดนี้ อันนี้ส้มโอ
ส้มโออยู่
ส้มโอ ไปเอาอีกสวนหนึ่งครับ สวนพุ่น สวนหลังบ้าน
โอ้ย เห็นมันอยู่ขี้ดินหล่น
หล่นดิ โอ้ เบอร์ 18 ตัวนี้ไหม มันสิบ่ออกวันนี้บ่ 18 นี่ไหม โอ้ยแล้ว บอกไว้พี่น้องแล้วล่ะครับ โอ้ เปลี่ยนไงครับ
เอา
คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ ผมไปเก็บส้มโอก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ